ถ่ายไปเรื่อยถ่าย
อ่ะไหนมึงลองบรรยายดิ
ต่อไปพบกับพิธีกรซุปเปอร์สตาร์จอนนี่ ต่อไปเป็นสารคดี ที่ผมพาไปเที่ยวเขาใหญ่ มาทางนี้มานี่เอา อันนี้คิดว่าน่าจะเป็น ประปาแท้งน้ำ หรือทางดอยให้ประปาดอย แต่อีกทางนั้นน่าจะเป็น คิดว่าน่าจะเป็นที่แม่ชีเข้ามานั่งสมาธิ หรืออะไรสักอย่าง เพราะจาก หลักฐานที่ทิ้งไว้คือมีเสื่อ คิดว่าน่าจะมาจากการนั่งสมาธิ และมีโพรงขึ้นไป แต่ผม และทีมงานไม่สามารถที่จะขึ้น ไปถ่ายทำได้ลึกถึงขนาดนั้นได้ กล้องลองซูมเข้าไปซูมมาจะเห็นภาพ ที่มีเป็นโขดหินอยู่ข้างใน มันมีเชือกมัดหลังต้นไม้ไว้ คิดว่าน่าจะ บังเป็นร่มหรืออะไรสักอย่าง
เออจริงว่ะเพราะมันเป็นถ้ำนั่นน่ะ
ขึ้นไปมีทางขึ้นไป แต่ที่ทิ้งหลักฐานคือมีเสือน่าจะเป็นที่นั่งสมาธิ อะไรสักอย่าง ของแม่ชี
แล้วประวัติหิน ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยครับ
อันตรงนี้ผม หินตรงนี้ มีรูอะครับ คิดว่าน่าจะเข้าไปได้ แต่ว่า ทางทีมงานเราไม่สามารถเข้าไปถ่ายทำขนาดนั้นได้ มันอันตรายเกินไปนะครับคือต้องถ่ายได้แค่ปากรูปากถ้ำ ต้องลงไปดูในป่า ที่ผมจะกำลังจะพาไป ลงทางนี้ครับ ผมเรียกก่อน ผมเรียกก่อนดิ ผมจะพาต่อไปทาง ยังทางลงเชิญครับเชิญ ไอ้ตรงนี้คือทางลงของไอ้ แม่ชีหรือคนที่มาร่วมปฏิบัติธรรม เพราะจากหลักฐานที่คือมีรอยคนเดิน แต่ขึ้นมาทางนี้ก็คิดว่าน่าจะขึ้นไปได้อีก แต่มันเป็นรู้สึกเป็นป่ามี รกมาก ไม่สามารถจะขึ้นไป ได้ลึกขนาดนั้น แทงน้ำอันนี้ สูงประมาณ ราวๆ5 เมตร น่าจะได้ ซึ่งเป็นถังเก็บน้ำที่ไว้ใช้ในสถานที่ปฏิบัติธรรม ไปเราลงมาข้างล่างเลยครับ เชิญ ตรงนี้จะเป็นวิวที่สวยสวยมากๆเพราะมีโขดหินและมีราก คิดว่าเป็นรากต้นโพ ที่แทรกไปตามซอกหิน แทรกไปตามซอกหิน เป็นรากที่ใหญ่มากเป็นต้นโพ เป็นวิวที่สวยมากอีกที่หนึ่งในสถานที่แห่งนี้ แล้วมีโขดหิน สวยๆ เหมาะกับถ่ายรูป เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึก ต่อไปเราไปยังที่ทางลงครับทางลง ค่อนข้างจะชันนะครับทางลงแต่มันไม่รกมากทางลงได้แต่มันค่อนข้างจะชันหน่อยเพราะฝนตกใหม่ ดินก็อาจจะแบบลื่นๆต้องระมัดระวังหน่อย ผมจะพาทีมงาน ลงไปสำรวจข้างล่างเป็นทางลงที่มาจากเมื่อกี้ แต่ต้องระมัดระวังหน่อยเพราะว่าทางมันลื่นถ้ามาช่วงฤดูฝนนี่ ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยหรือว่ารองเท้า ที่ safe หน่อย ถ้ามาฤดูแล้งก็ จะเป็นปกติ ทีมงานต้องค่อยระมัดระวังอ่ะเพราะว่า ต่อไปผมจะพาลงไปข้างล่าง ต้องคอยระวังนะครับเพราะ มันลื่นมากช่วงนี้เรามาหน้าฝน ทางนี้จะเป็นทางที่ลงไปจะค่อนข้างจะ รกหน่อยเพราะว่าเป็นทางที่น่าจะคิดว่าบุกเบิกใหม่ เพราะ ถ้ามองจากตรงนี้ลงไปจะเห็น คนเรือ ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมหรือว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเนี่ยเห็นลางๆ เห็นคือเป็น มีคนเดินอ่ะแต่ถ้ามาทางนี้จะเป็นที่ เจอไปนี่จะเป็นถนน สำหรับให้รถวิ่งขึ้นไปข้างบนได้เพราะข้างบนนี่จะเป็น สถานที่ปฏิบัติธรรม อีกที่หนึ่ง เชิญครับเชิญ
เนียนจริงๆ
ที่ผมบอกเมื่อกี้คือตรงนี้ที่เป็นทางลัดขึ้นมาที่เป็นทางใหม่ ที่น่าจะเป็นที่ที่ คิดว่าน่าจะเป็นที่ใหม่ที่เขากำลังบุกเบิกขึ้นมา เพราะมีรอยคนเดินนี่ ขึ้นมาแต่ ยังไม่มากเท่าไหร่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถนน แต่ถ้าเป็นทางนี้จะเป็นทางที่น่าจะเดินมานานแล้ว เดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปที่เป็นถนนแล้วขึ้นไปปฏิบัติธรรมอีกที่หนึ่ง นี่ครับเจอถนนละตรงนี้จะเป็นถนนละขึ้นไป รถยนต์มอเตอร์ไซค์คนเดินสามารถขึ้นเดินไปได้ โดยที่ไม่ต้อง ระแวงว่า จะมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอน เข้า มากัดหรือมาทำร้ายได้ เชิญครับเชิญ ตรงนี้ก็จะน่าจะเป็นที่บ้านพักของคน ที่อยู่ตรงนี้หรืออาจจะเป็น แม่ครัวหรือว่าเป็นคนที่ เกี่ยวข้องในสถานที่แห่งนี้ เพราะว่าถนนมันขึ้นมาถึงนี้น่าจะอำนวยความสะดวกขึ้นมาได้ จะมีร่องน้ำที่ระบายน้ำเวลาน้ำฝนตกหรือว่า น้ำหลาก จาก ข้างบนขึ้นมา เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปข้างบน ตามข้างทางเนี่ยจะมี ดอกไม้ ไอ้นี่เขาเรียกดอก บอกแล้วผม ตามข้างทางจะมีดอกไม้นานาพันธุ์ แล้วก็มีพวกสมุนไพร ไอ้ตรงนี้ผมไม่แน่ใจจะเป็นต้นข่าหรือ ไม่แน่ใจ และถัดขึ้นไปในเชิงเขาจะมีต้นกล้วย ซึ่งตอนนี้กำลังออกลูกออกผล แล้วก็ ทางขึ้นตรงนี้จะเป็นทางที่ เดินได้สบายอ่ะ และจะมี แสงสว่างอำนวยความสะดวก ให้แก่นักท่องเที่ยวหรือผู้มาปฏิบัติธรรมในสถานที่แห่งนี้ ตอนเช้าๆ หรือว่าใกล้ค่ำเนี่ยจะมี เสียงช้างป่าโห่ ออกมาจากข้างข้างถนน เราต้องระมัดระวังหน่อย แต่ว่าเขาไม่ทำอันตรายคนเชิญครับเชิญ แต่พวก ต้น ข้าวโพดหรือต้นพริกต้นนี้น่าจะเป็น คนที่อยู่แถวนี้เขา ปลูกไว้เพื่อ ใช้บริโภค มีทั้งมะละกอมีทั้งต้น ข้าวโพดมีทั้งต้นพริก และอะไรอีกหลายๆอย่างพืชหลายๆอย่างที่สามารถรับประทานได้หรือว่าบริโภคได้ เชิญข้างบนก่อนจะเป็นข้างบนจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของ ผู้มาปฏิบัติธรรม